สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในช่อง BalorPunch Channel นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านมาดูวิธีการปั๊มยอดวิวไลฟ์สดของ IG นะครับผมซึ่งไอ IG เนี่ยจะเป็นยอดดูที่แบบอยู่ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะครับผมมันจะเป็นยอดเหมือนยอดผีอะยอดผีที่แบบปั๊มขึ้นมาให้คนดูเยอะๆแล้วแบบเฮ้ยมันดูเครดิตดีแบบว่าเข้ามาดูเยอะๆนะครับคนเขาเห็นเขาอยากเข้ามาดูใช่ไหมครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมไลฟ์นี้คนดูเยอะอะไรเงี้ยนะครับผมสำหรับ IG นะสำหรับ IG นะครับผมก็จะให้ดูส่วนบริการนั้นก็จะเป็นบริการของทาง Followthai นะครับผมเป็น Line Official นะครับ ส่วนวิธีการจะทำอย่างไรนั้นเราไปดูกันเลยครับเอาเลยครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันใน Line แล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับผมก็ต้องกดเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนครับผมเนี่ยจะเป็นรูปคนแล้วก็มีบวกนะฮะคนบวก กดไปเลยครับผม มันจะเข้ามาหน้านี้นะแล้วเราก็กดไปที่ค้นหาเลยครับ ปึ๊บกดค้นหาเนาะ มันจะขึ้นหน้า Line ID นะครับให้เราใส่ Line ID หรือหมายเลขโทรศัพท์อย่างเงี้ยแต่ว่าจะเอาเป็น ID นะครับก็จะเป็น ID ของ Followthai นะครับผมนี่ก็เป็น Line Official ที่เราจะใช้นะครับเดี๋ยวพิมพ์ตามผมเลยนะ ID ของเขานะ ตามนี้ครับผม @ปั๊มfollow นะครับผม พิมพ์ถูกพิมพ์ผิดยังไงลองเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับผมเมื่อเราทำทุกอย่างเสร็จแล้วนะเราก็กดไปที่ค้นหาครับจะเป็นรูปแว่นขยายครับ เนี่ยจะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยใช้บริการก็กดแอดเพื่อนไปนะครับส่วนคนที่เคยใช้แล้วนะครับก็กดแชทไปเลยครับ <coughs> นะครับพอมาหน้านี้นะให้เราพิมพ์ซื้อเลยครับผมสั่งซื้อได้เลยนะ ก็ซื้อเป็นไลฟ์สดนะครับผมก็พิมพ์ไปเลยครับผมซื้อ เรามาซื้อยอดวิวไลฟ์สด IG นะครับผมมาแล้วนะครับผมสวัสดีค่ะ โอเคขึ้นมาแล้วครับเรทราคานะครับยอดวิวไลฟ์สด IG นะครับผม เป็นแบบเรทราคา60นะครับผม60นาทีนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยมันบอกว่าอันนี้เขาบอกว่าปั๊มยอดวิวไลฟ์สด IG เรทราคาตามนี้งานไวเริ่มใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ ยอดวิวทันใจแน่นอน สนใจกี่วิวครับเอาไงดี เรามาเลือกดูครับผมว่าเราจะเอากี่วิวนะครับผมมันก็จะมี50วิว100วิวจนถึง 10,000 วิวเลยนะครับผมโอ้โหเล่นใหญ่ไฟกระพริบเลยนะครับ ผมจะเอาแค่ simple simple ให้ดูนะ100วิว150 บาทนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมก็โอเคครับเดี๋ยวเราจะเอานะครับเราพิมพ์บอกเขาเลย100วิวครับ โอเคครับบอกไปแล้วเรียบร้อย รอดูครับ ได้เลยค่ะมาแล้วครับผมเรียบร้อยครับตรงนี้มาแล้ว QR code มาแล้ว QR code all code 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 QR code ตัวนี้นะครับผมเขาจะให้เราไปสแกนจ่ายหรือชำระค่าบริการนั่นเอง ก็ไอตัว QR code ตัวนี้มันจะสามารถสแกนจ่ายได้ทุกธนาคารนะครับ แล้วก็แอป True Money Wallet ด้วยนะครับผมฟรีค่าธรรมเนียมเห็นไหมเขาเขียนไว้ <laughs> อ่านตามนี้เลยนะ <laughs> ฟรีค่าธรรมเนียมนะครับผมโอเคเลยผมชอบมากๆนะใช้งานง่ายดีนะครับผม ชำระเสร็จแล้วก็ส่งสลิปมาให้เขาด้วยเขาบอกงี้นะครับผมโอเคคราวนี้ผมก็ต้องขออนุญาตไป ชำระค่าบริการเนาะแล้วก็ส่งสลิปให้เขานะครับผมเดี๋ยวไปก่อนครับ ตอนนี้ผมก็ทำการโอนจ่ายเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะเหลือแต่ส่งสลิปเท่านั้นครับ นี่สลิปมาครับส่งสลิปไปเลยนะครับ นี่ครับผมส่งสลิปไปให้เขาแล้วนะครับ150 บาทนะครับผมคราวนี้ก็รอดูเขาตรวจสอบนะว่าเงินเข้าจริงไหมนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับแปลว่าเงินเข้าเรียบร้อยนะครับผมจบแล้วนะฮะ ก็เสร็จในเรื่องการชำระเงินนะครับผมต่อไปก็เป็นเรื่องของการบริการแล้ว เนาะ มาในส่วนนี้ก็ส่งลิงก์ไลฟ์สดมาได้เลยมาคราวนี้ครับผมเราจะไปดูไลฟ์สดกันนะครับ เดี๋ยวทำให้ทันที ไปที่ IG เลยครับผม โอเคครับตรงนี้มาหน้า IG กดไปด้านบนเลยครับบวกนะครับใช่ไหม มีไลฟ์ไหมตรงนี้ถ่ายทอดสดตรงนี้ครับผมนี่เห็นไหม นะครับข้างบนนะครับข้างบนดูตามเลยนะผมว่าหลายคนน่าจะทำเป็นเอาจริงนะคนที่มาดูผมว่าทำเป็นนะก็กดไปเลยครับข้างบนนะตรงบวกนะครับผมก็ เพิ่มมาตรงนี้ครับผมไล่ดูมันมีคลิปรีวมีอะไรอย่างเงี้ย ก็นี่ครับ IG นะครับเนี่ย <laughs> ไม่ใช่สินี่คือไลฟ์สดนะครับผมไลฟ์สดนะพูดผิดนะขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วก็มาเลือกเอฟเฟกต์โอ้ยหน้าตามีสิวเยอะจังเลยมันไม่สวยไม่หล่อไม่เท่ไม่เก่าเลยนะ ปรับดูดิปรับขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย1 2 3 4เอาประมาณนี้ก็ดีนะครับผม <laughs> เหนียงเยอะไปหน่อยนะฮะ โอเคครับผมคราวนี้เราก็ทำการไลฟ์สดเลยนะ <coughs> เราเข้ามาที่ไลฟ์เลยนะครับผมกดไลค์ไปเลยนะคราวนี้มันก็จะแบบ มันจะมีตัวแชร์นะทุกคนอย่าลืมแชร์เอาลิงก์นะครับผมตรงนี้นะกดไปตรงจุด3จุดเห็นไหมตรงนี้ครับผมเนี่ยตรงใกล้ๆกับตรงคอมเมนต์เนี่ยกดไปปุ๊บมันจะขึ้นอย่างนี้ครับผมแล้วมันจะให้กดรับ คัดลอกลิงก์ แล้วก็ลิงก์ที่ได้เนี่ยเอาไปให้เขาเลยครับผม ส่งลิงก์ครับผม คราวนี้ก็รอดูนะครับว่าเขาจะว่ายังไง ส่งลิงก์ไลฟ์สดไปแล้วนะฮะ โอเคครับผมเขาบอกว่า รอยอดขึ้นได้เลยนะครับผมงั้นก็รอดูเลยครับผมซื้อไป100นะจะขึ้นมาเท่าไหร่ ตอนนี้เราก็รอยอดมาเรื่อยๆแล้วครับผมมันไหลขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับดูจากข้างบนเลยนะมันจะมีจำนวนคนนะเป็นรูปลูกตาเห็นไหมนั่นแหละครับผมเฮ้ยขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับผมเยอะมากครับมันไหลขึ้นไหลขึ้นโอ้โหหลักร้อยเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่ามีข้อความเข้านะครับผมเดี๋ยวขอเข้าไปดูในไลน์ก่อนนะครับ ไหนเขาบอกว่าอะไรโอ้โหยอดเริ่มแล้วเห็นไหมนี่โคตรเร็ว มาแล้วครับยอด ตอนนี้ยอดมันก็ไหลขึ้นเรื่อยๆนะครับผมไหลไปเรื่อยๆเลยเห็นไหมมันจะอยู่คงที่ครับผมไม่มีหลุดร้อยเลยเห็นไหม ไม่ตกร้อยเลยนะครับผมโหไหลดีมากนะบอกไว้เลยคุ้มจริงๆครับผมบอกแล้วราคาถูกครับผมราคาถูกแล้วก็ดีมากครับผมบริการก็ใช้ได้เลยนะ แถมพนักงานก็พูดเพราะอีกน่ารักนะครับผมโอ้อย่างดีเลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังไหลขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนนะผมก็ยังคอยดูไปเรื่อยๆนะคอยดูคอยเช็คไปเรื่อยๆนะ สักพักเดี๋ยวค่อยลงไลฟ์นะครับผมเดี๋ยวคอยดูไปก่อนนะในระยะนี้มันจะอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆหรือเปล่าหรือมันจะหายไปเลยนะผมซื้อไว้เนี่ย นะครับผมก็ประมาณสัก60 นาทีใช่ไหมประมาณนั้นแหละนะครับผม ไปเรื่อยๆนะคนไปเรื่อยๆนะครับผมไปเรื่อยๆเลยนะ โอ้โห เดี๋ยวมีข้อความเข้ามาครับผมเดี๋ยวผมต้องขอเข้าออกไปดูหน่อยนะครับผมรู้สึกว่าทาง Followthai เขาพิมพ์อะไรมาไม่แน่ใจนะตรงนี้ เดี๋ยวออกไปดูก่อนครับ โอ้โหเรียบร้อยครับขอบคุณที่ใช้บริการนะเจ๋งแจ๋วมากครับผม โอ้โหเดี๋ยวกลับมาตรงไลฟ์กันก่อนนะครับผมอีกสักครู่ผมก็จะทำการ ปิดลงไลฟ์เรียบร้อยนะลงไลฟ์นะครับผมตรงนี้คนยังโหมาเรื่อยๆเห็นไหม บางทีมันก็จะมีคนที่แบบว่ามาดูเราด้วยนะแบบ เฮ้ย แบบออร์แกนิกไงออร์แกนิกครับผมมาเรื่อยๆก็มีนะไม่ใช่ว่าจะมาแต่ยอดที่เราปั๊มไว้นะครับผมมันจะมีเพื่อนเราบ้างอะไรอย่างงี้บ้างนะครับผมตอนนี้ก็ขอปิดไลฟ์ก่อนนะครับผม พอปิดเสร็จแล้วก็กดลบออกไปนะครับ นะครับตอนนี้ก็ปิดไลฟ์แล้วนะครับผมไลฟ์สดของ IG นะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมนี่เรียบร้อยแล้วนะครับมีการบอกด้วยว่ายอดขึ้นเท่าไหร่ขึ้นแล้วยังไงนะครับผมถือว่าดีมากสุดจัดนะครับผมเกือบ200นะครับผมซื้อไป100ได้เกือบ200นะครับผมแล้วก็มียอดคงที่อยู่ที่100ประมาณช่วง110 120นะครับผมว่าดีจริงๆนะงานเร็วงานไวนะครับผมทำทันทีได้สั่งปุ๊บได้ปั๊บทำปั๊บได้ปุ๊บอะไรอย่างนี้ไปเลยนะครับผมราคาก็ถูกมากครับผมถูกจริงๆด้วยนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ